สวัสดีครับทุกคนครับทักทายเพื่อนๆทางช่องอานนท์น้ำโขงนะครับตอนเช้าๆนะครับผมวันเวลานี้ก็ 6:30 แล้วครับพาทุกๆคนมาดูบรรยากาศสวยงามที่หาดพยูนตอนเช้าๆครับวันนี้เช้าวันที่ 23 นะครับเดือน ตุลาคมเนาะไปดูแสงตะวันครับผม สวยไหมครับทุกคน โอ้แสงตะวัน ตอนเช้าๆนะครับ เวลานี้ที่หาดพยูนนะครับทุกคน อนุน้ำโขงพามาเก็บบรรยากาศสวยงามเนาะตอนเช้าๆครับ แสงแรกของวันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ 6:30 น.นะครับทุกคน พาเพื่อนๆทุกๆคนมาดูความสวยงามของในคลิปนี้เนาะ พลาดไม่ได้นะครับทุกคนคลิปนี้ บรรยากาศสวยงามมากครับ คลื่นทะเลซัดเข้าหาฝั่งเบาๆนะครับ มันบ่งบอกถึงอารมณ์เนาะ อารมณ์ที่มีความสุขนะครับ เวลานี้นะครับ ที่หาดพยูนนะครับทุกคน ไม่สวยงามขนาดนี้อีกแล้วครับทุกคน ตอนคลื่นที่มันแรงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจกฎของธรรมชาตินะครับทุกคน นะครับมีทั้งแรงมีทั้งเบา มีทั้งสบาย นะครับ มันปรุงแต่งอยู่ในกฎของธรรมชาติอยู่แล้วครับไม่ว่าจะในตัวเราหรือว่า ในธรรมชาติที่เรามองเห็นด้วยตาก็แล้วตาม นะครับภาพนี้สวยงามมากเลยเพื่อนๆเนี่ยครับผม ชาวประมงกำลังจะออกไปหาปลาเนาะภาพสวยงามไหมครับทุกคน ตะวันก็อาจจะส่องเข้ามานะครับ ทำให้ภาพสวยเนาะ นะครับ อนุนุ่มโขงพยายามจะเก็บความสวยงามของทะเล ตามเช้าๆให้เพื่อนๆเราได้ดูเนาะ ได้เห็นความสวยงามเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ คลิปนี้ก็อนุน้ำโขงฝากหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอนุน้ำโขงจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆเรา ได้ดูในโอกาสต่อไปครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ